MAOKUMA and ไอซอฟ present เมื่อชะตาของโลกมาถึงจุดพลิกผัน ร่วมผจญภัยไปในท้องทะเลที่สุดแสนจะอันตราย พบกับระบบ Point to Attack ที่จะทำให้คุณโจมตีหลบหลีกและ พี วี พี ได้ดั่งใจ
เชดโคตรเฟี้ยวอ่ะบูพี่บู
ครับว่าไงครับ
พี่พี่ทำทำเสียงให้ใหญ่ๆขึ้นหน่อยดูฟังไม่รู้เรื่อง
ครับว่าไงครับ
เฮีย map map วันพีซใหม่พี่สนใจเล่นเปล่า
ครับครับเหรอครับ
มึงเล่นบอกฟุตเถอะไอ้เหี้ยมันก็การเพี้ยน
นี่นี่นี่พี่มาเล่นดิ
อะไรครับไม่อะไรครับ
โอ้โหพี่บูต้องลงบรรบรรจุละกดการเติม Robux ตอนเที่ยงคืน rate แปดโคตรคุ้ม ที่ร้าน Pak mah Store มีทั้งเว็บมีทั้งเพจ ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้ ในเวลาตอนเที่ยงคืน และยังมีกด game pass rate แปดของ map ต่างๆอีกด้วย อย่าลืมเข้าไปใช้กันด้วยนะจ๊ะ
โจะโจะ
พี่บูอยู่ไหนอ่ะพี่บูพี่บูอยู่ไหน
ไปทั่วไปทั่วแหละ
ฮะ
ไปทั่วแหละ
อะไรเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหป๊อกแคสไอ้เหี้ยไอ้ชาติหมัดโคตรใหญ่เลยเหี้ยพี่บูจะอยู่ในใจผมเสมอ ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
หืมอะไรวะกูบอกอยู่เพื่อนอะไรดิรอยเหี้ยอะไร
มีการปาร์ตี้กูด้วยไอ้เหี้ย
ช่วยกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย
แน่นอนพี่อ๋อเฮ้ยเฮ้ยพี่บู
อะไรกูรับ quest อยู่
ไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้ว ผมมันมันมีท่า Rider Kick ไหม
<laughs> อะไรได้คิด
มันมีโค้ดอยู่อ่ะ โค้ดอะไรวะ
ว่ามันใส่ใช่ใส่ไม่ได้
พี่อยู่ไหน
ผมยิ้มให้กับเรื่องราวของเราที่จับมือกันข้ามไปวันที่เราหนีออกไปข้างไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรมันตัวมันใหญ่จังเลยวะ
เฮ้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  ฮะ
มีตัวอะไรเป็นตัวโคตรใหญ่เลยอะ
ที่ที่มือสองข้างนี่มันใหญ่นะพี่
เออเหี้ยใหญ่จริง
ป๊อปแคทเหี้ย
สัตว์โคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่เลยสัตว์อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันมีสเต็ปการต่อยด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 เหี้ยอะไรกูดูไม่รู้เรื่องไหน
อ๋อต่อยอย่างงี้เข้าใจละ กู กูจะวิธีการต่อยละกูจะวิธีการต่อยละมันต่อยอย่างเงี้ยมันต่อยอย่างเงี้ยเนี่ยมันต่อยอย่างเงี้ยเนี่ย
ไอ้ป๊อปแคทนะพี่
เออป๊อปแคปมันต่อยอย่างเงี้ยไอ้ไอ้เหี้ยถึงงอก มันต่อยอย่างเงี้ย จับจับจับโคตรเร็วอะ
กลัวต้องมีคนตาย
ได้ผมบินไกล
มาสุ่มผลไงต้องดูผลละ
สองแสนห้า
โอ้โหโคตรพอ สองแสนห้า สองแสนห้า วันนี้ผมก็จะมาเลื้อนเต็มระบบกับพี่ภูนะครับ
เต็ ก็เหี้ยแล้วมึงคนเดียวเหอะ
พี่ภูพี่ทักทายคนดูหน่อยดิ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูก่อนแป๊บนึง
มันเป็นแค่เซิร์ฟเดียวนะถ้ามึงซื้อมา มันไม่คุ้มไงพี่
คุ้มไอ้เหี้ยเอาอะไรมันไม่คุ้มวะมึงพูดดิ
มันคุ้มยังไง อ่ะ
กูกูยังกูยังเป็นไก่เลยเห็นไหม เหี้ยหกสิบห้าบาทเองเย็ดแม่กูกดใจไว้ก่อนเอากดใจไปแล้วเหรอ
พี่พี่ร้านบางมาสโตร์ร้านกดการเติม Robux ตอนเที่ยงคืน rate แปดโคตรคุ้ม ที่ร้านปาร์มาร์คสโตร์ปาร์มาสโตร์
ฟังมาสโตช่วยกูได้เอาตรง แล้วก็ส่งก่อนไอ้เหี้ย
เติมบางมาสโตร์แล้วพี่
ฟังมาสโตช่วยกูได้ไหม
ช่วยได้
ช่วยได้เหรอ
ได้พี่ได้แน่นอน เอาละทุกคนก็ <coughs> ส่วนการสุ่มผลนะครับผมก็ใช้เงินประมาณอ่า
อ่ะ นี่มึงหาคลิปอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ
นี่มึงหาคลิปอย่างนี้เลยเหรอ
เออประมาณนี้แหละ
โอ้โหเหี้ยง่ายเนาะ
เอาแบบวิดวิดเลยว้าวอย่างเงี้ย ก็เกมมันก็จะมีเพชรกับเงินนะครับผมนะเออ อืมมันดูดูง่ายๆแหละว่ามันเหมือน King Legacy อะนะน้องก็ใครที่สนใจที่อยากจะมาเล่นกับพวกพี่นะครับผม สามารถเข้ามาใต้ลิงก์
การ
ジュゲムジュゲム五行のすり切れ海砂利水魚の水魚松雲来松風来松クーネルところに住むところやぶら工事のブラ工事パイポパイポパイポの修理岩修理岩のグーリン台グーリン台のポンポコピーポンポコナーの超救命の超。
การสละแซด กับบองกูตัดแบดกับซองขนาดแรปกับกลองกูไม่ได้ไปไม่แกงกับทองไม่ไม่สดนะแค่แกกับแชทกับ ว่าจะ
เฮ้ยเหนื่อยใจเหี้ย
ก่อนเอ้ย สตับฟังเค
ก็
ซีเดินไป
นะครับก็ใครที่สนใจที่จะเล่นแบบนี้ก็สามารถเข้ามาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ให้ดูนะครับว่า
ตอนเค ซีไม่ต้องขัดกันตอนเคมากับจีไม่ต้องกัดกันตอนเคมากับจีอาร์
ลิงก์เนี่ยมันมันอยู่จริงๆนะผมนะ
สตับฟังเคมากับซีอาร์เดินไปจัดจานตอนเคมากับจีนะไม่ต้องกัดกันเพลงเค
ก็เกมเนี้ยเพิ่งเปิดเล่นใหม่นะครับผมก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมทุกคน
กัดกันเพลงเคมากับจีอาร์ไอ้โยฟังภาพตอนกูแล้วไป
และส่วนการขายเอ่อร้านขายผลนะครับผมสามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมี
ติดตาแล้วไป ตาม ติดตาม
ร้านขายผลอยู่นะครับผมทุกคนนะก็ราคาประมาณนี้นะผมให้มาคุยกับ
ติดตาม
เมดมังกรนะเมดมังกรเลยนะ
ติดตาม ติดยา ติดตามไอ้สัตว์
ก็จะมีผลนะผมผลทุกคนก็จะมีเออสปินกิโลช็อปบอมบาเลียไอ
นะ อาจารย์ อาจารย์
ไฟแซนแหลงเอ้ยแสงนะครับผมนะก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมที่ลิงก์
อาจารย์
Discord ที่ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆพี่บูปิดคลิปไปหน่อย
สดับฟังเคมากับซีเดินไปจัดจานตอนที่เคมากับจีไม่ต้องกัดกันเพลงทีู่เคมากับซี
พี่บ ปิดคลิปไปหน่อย
บ๊ายบายครับจุ๊บๆ
<laughs> โอเค